รถคันนี้ได้พาผมไปถ่ายทำทุกสถานที่ หญ้าที่ติดบริเวณนี้ ผมถ่ายทำเมื่อคืนนะฮะ อยู่ที่บ้านหนองกระทุ่ม ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ทุกสิ่งทุกอย่างที่ท่านมองเห็นได้พาผมไป ตลอดจนการเดินทางทุกเส้นทางที่คนหาหนูพาผมไป จะเป็นถนนลูกรัง คอนกรีต หรือราดยาง ถ่ายทำเพื่อใจรัก ไม่รู้ว่าจะมีคนดูของเราหรือเปล่า รองเท้าดาวเทียมคู่นี้นะ ได้พาผมไปทุกหนทุกแห่งเช่นกัน หน้ากากใบนี้ผมเตรียมไว้สำหรับถ่ายกลางคืน หมวกใบนี้ถ่ายตอนกลางวัน เส้นทางชีวิตของผมบอกไม่ได้ว่าจะไปถึงไหน จะมีคนดูหรือไม่ แต่ณวันนี้ผมจะทำดีที่สุด ทุ่งนาบริเวณนี้นะครับ ได้สร้างผลงานอีกหนึ่งผลงานครับผม เป็นคลิปคืนที่ 13 บ้านหนองกระทุ่ม ตำบลหนองไผ่ อำเภอเมือง จังหวัดชัยภูมิ ผมขอฝากผลงานของผมไว้ให้ท่านผู้รับชมได้ดูไว้ ขอบพระคุณมากครับ ขอบพระคุณสถานที่แห่งนี้ ขอบพระคุณทุกสิ่งทุกอย่างที่ได้ติดตามผมมา ขออนุญาตกราบและจากลากัน ครับผม